มาแล้ว <laughs> ได้เวลาหม่ำๆแล้วลูกมาเลย มามาหม่ำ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 เลยลูกเออมาเลยครับมาเลยครับโอ้มองมามีเอ้ยครับให้มามีจุ๊บกันเหรอจุ๊บอืมเอาเลยลูกอ่ะ มามีไปรวบรวมข้อมูลมานะคะ จากหมอหลายๆแห่ง แล้วก็ได้บทสรุปมาว่าเรื่องสัดส่วนอาหารของน้องหมาเนี่ย เขาบอกว่ามันควรจะเป็นต่อวันอาหารเม็ดเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาหารเปียกสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ท็อปปิ้งเนี่ยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ท็อปปิ้งเนี่ยมันก็คือพวกเอ่ออาหารคนไม่ปรุงรสไก่ต้ม ไข่ต้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มามีก็เลยเอามาปรับใช้กับเตี้ยนะ ของเตี้ยเนี่ยจะเป็นอาหารเม็ด หกสิบเปอร์เซ็นต์ อาหารเปียก เอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ท็อปปิ้งเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็นไก่ต้ม สิบ แล้วก็ เอ่อไข่ต้มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าลองดูซิว่าถ้ากินแบบนี้นะ จะเป็นยังไง
เบื้องต้นถ้าจะดูว่าอาหารที่ให้เขาไปเนี่ยโอเคไหมก็คือดูที่อึของเขาค่ะ ถ้าเกิดว่าอึดีไม่ท้องผูกไม่ท้องเสียอึเป็นก้อนสวยเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้เตี้ยเขาก็เพิ่งไปอึมาเนี่ยโอเค อึเขาดีก็คือ เบื้องต้นเนี่ยอาหารก็ใช้ได้ แต่ว่า จะให้ดีต้องดูค่าเลือดค่ะ ค่าเลือดเนี่ยจะเป็นตัว บ่งบอกได้ว่าควรจะให้เขากินอาหารแบบไหนยังไง แต่ก็ต้องกินสูตรนี้ไปสักพักหนึ่งก่อน สองเพื่อนสอง ตัวใหญ่มาก ปกติมามีต้องให้อยู่อีกฝั่งนึงอะเมื่อกี้มามีมัวแต่พูดไง มานี่ อืม มัวแต่คุยเพลินนะมามีอะลืมไปว่าเขาต้องไปอยู่อีกฝั่งนึง ไม่เอาลูกพอแล้วครับเออ <laughs> เดี๋ยวไปตรวจเลือดนะ ดูค่าเลือดเขากินไปสักพักหนึ่งเออจะดูว่าอาหารนี้มันดีไหม <laughs> ค่าเลือดเตี้ยล่าสุดเนี่ยนะคะ ค่าไตก็ปกติ น้ำตาลก็ปกติ ไขมันก็ปกตินะ แต่ว่าไขมันในตับอ่ะ มัน อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติค่อนข้างสูง อ่า เราก็รู้แล้วว่าถ้าค่าเลือดแบบเนี้ย ก็ต้องลดอะไรที่เป็นไขมันนะคะ ซึ่งก็จะเป็นมาจากไอ้น้ำซุปที่เขาชอบกินแบบข้นๆนั่นแหละ เออ อันนี้ก็เลยแบบว่าซุปเขาก็จะเป็นซุปใสเลย ตักไขมันออกหมดเลย แล้วก็ไข่ต้ม ซึ่งเมื่อก่อนให้กินวันละสองลูก เดี๋ยวนี้หม่ามีก็ให้กินวันละครึ่งลูก อ่า ไอ้ตรงนี้แหละมันก็จะเป็นตัวช่วยลดไขมันได้ แล้วเดี๋ยวอีกสักประมาณเดือนสองเดือน เราไปตรวจเลือดกันนะลูกเนอะ เช็คร่างกายดูซิว่าปรับเปลี่ยนอาหารแล้วเนี่ย ค่าอะไรต่างๆของหนูมันเป็นยังไงมั่ง อ้าว โอเค ตอนนี้ นอนดีกว่า เช็ดตัวเสร็จแล้ว ปิดตาตะ นอนหลับฝันดีค่ะ